สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูที่บ้านมีพิซซ่าค่ะ พิซซ่าแครอทแล้วก็มะเขือเทศนะคะ นุ่มๆ แป้งนุ่มๆนะคะ ส่วนผสมมีแป้ง 250 กรัม แป้งสาลีนะคะ แล้วก็มีผงฟูค่ะ 1 ช้อนชา วันนี้เราใช้การร่นแป้งนะคะ เพราะว่าเราไม่มีแป้งขนมปังนะคะ เราใช้การร่นแป้งเพื่อให้แป้งร่วนดีนะคะ นี่ร่นแป้งเสร็จแล้ว เราก็มาคนๆผสมนิดหน่อยนะคะ คนๆให้แป้งเขาเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วทำหลุมตรงกลางค่ะ เราใส่ไข่ด้วยค่ะ เราใส่ไข่นะคะ เพื่อความนุ่มของขนมปังพิซซ่านะคะ แล้วก็คนๆไข่นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาเข้ากันดี ใส่น้ำตาลไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลไป 3 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราใส่เกลือไปประมาณ 1 ช้อนชา เกือบ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็คนๆๆๆให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดี เสร็จแล้วใส่ยีสต์ไป 5 กรัมค่ะ ใส่ยีสต์ไป 5 กรัม ยีสต์แห้ง แล้วก็ใส่นมไป150 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อแป้งกับน้ำนมที่เราผสมลงไปเมื่อกี้เนี่ยผสมเข้ากันดี แล้วอาจจะใช้การนวดมือก็ได้นะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดียิ่งขึ้น เสร็จแล้วเราใช้เป็นเนยนะคะ เนยจืดเราใส่ไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ อันนี้เพิ่มความนุ่มให้เนื้อแป้งนะคะ เพราะเราไม่มีแป้งขนมปังเนี่ยเราสามารถใช้แป้งสาลีได้นะคะ เพื่อที่จะให้แป้งนุ่ม แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดให้เขาเข้ากันดีไม่ติดมือนะคะ นี่ก็จะได้แป้งประมาณนี้นะคะ อันนี้ส่วนนี้เราจะได้ประมาณ 5-6 ก้อน 5-6 แผ่นนะคะ พิซซ่า เราก็พักแป้งไว้นะคะ พักแป้งไว้ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ยีสต์เนี่ยเขาทำงานนะคะ ต้องปิดฝาไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเอามาตีๆไล่ลมนิดนึงนะคะ เราเอาน้ำมันนะคะมาทากระทะ เราไม่มีแป้นพิมพ์ เราจะรีดแป้งให้เป็นกลมๆนะคะ เราจะใช้กระทะเป็นเบ้าเป็นพิมพ์นะคะ นี่ตัดก้อนแป้งออกมาแล้วก็มาใส่กระทะรีดๆให้บางๆนะคะ เป็นเหมือนแผ่นพิซซ่า นี่เราพักแป้งไว้อีกนะคะ ประมาณสัก 30 นาทีเรามาทำน้ำซอสนะคะ อันนี้มีซอสมะเขือเทศ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่อาริกาโน่ค่ะ ผงอาริกาโน่ลงไปด้วยนะคะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใช้ส้อมมาปักให้เป็นรูในเนื้อแป้งนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งเนี่ยเข้าซึมเข้าไปข้างในเนื้อ ให้ซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อแป้งได้นะคะ ก็เอาซอสที่เราทำเมื่อกี้มาทาได้เลยค่ะ ทาให้ทั่วแผ่นนะคะ อันนี้เราทำแผ่นเดียวนะคะ ก็ทาไปเลยนะคะ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ทาให้ทั่วเลย เสร็จแล้วมาแต่งหน้านะคะ ใส่ซอส ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยค่ะ ชอบอะไรชอบไส้กรอกหรือว่าปูอัดผักอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบนี่สามารถใส่จัดลงไปได้เลยนะคะ ใส่ไส้กรอกลงไปเลยค่ะ แฮมเบคอนทุกอย่างได้เลยค่ะ ใส่ที่เราชอบลงไปได้เลย หน้าที่เราชอบได้ใส่ต้นหอมหั่นลงไปด้วยค่ะ เราเน้นความหอม เสร็จแล้วก็เรียงให้สวย พอสวยแล้วนี่ถูกใจแล้วเราก็ใส่ชีสลงไปด้วยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นชีสธรรมดา ผงอาริกาโน่ มีผงอาริกาโน่ด้วยนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ โรยชีสไปด้วย ต้องโรยชีสด้วยนะคะ ถ้าชีส อันนี้ไม่ยืดชีสนะคะ เราใช้ซอสมะเขือเทศราดบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความชุ่มชื่นนะคะ ของหน้าขนมปัง ของหน้าพิซซ่าเอาไปอบได้เลยค่ะ เราอบประมาณ 30-40 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเอามาหั่นตัดชิ้นได้เลยค่ะ รอให้เย็น แล้วเราก็เอามาหั่นนะคะ ตัดชิ้นได้ 8 ชิ้นนะคะ นี่น่ากินมากเลยนะคะ พิซซ่า แป้งจะนุ่มมากนะคะ พิซซ่า ใครชอบเมนูนี้ก็กรุณากดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ